ครับท่านผู้ชมครับ นี่ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ครับ อยู่ตรงหน้าร้านเช่ามอเตอร์ไซค์
ສະບາຍດີ
ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นบ่อวงเวียนน้ำพุครับ ข้างที่เช่ารถร้านมอเตอร์ไซค์ร้านแรกของตัวเมืองท่าแขกก็ว่าได้ครับ เป็นร้านหวังหวังครับท่านผู้ชมครับ
ເຮັດຫຍັງເນາະນັ້ນ
นี่เป็นบรรยากาศครับ ก็เป็นที่พักโฮสเทลด้วยครับ
ລະວັງມັນ ເຫ່ຍໃສ່ເດີ້
แล้วก็ เป็นร้านเช่ามอเตอร์ไซค์สำหรับสายฝรั่งแท้ true ครับนี่ครับ สาวฝรั่งก็กำลังจะเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ ดูท่าทางการเช่าในการยืนคุยก็ feel แบบฝรั่งครับท่านผู้ชมนี่ครับฝรั่งก็เดินทางมาเช่ามอเตอร์ไซค์เยอะครับท่านผู้ชมนี่ครับฝรั่งหน้าตาสวยๆสาวๆทั้งนั้นครับ นี่ก็กำลังสอนวิธีการเปิดปิดสตาร์ทรถยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ครับ ก็บ่าวฝรั่งครับ น่าจะไม่เคยขับรถ หรือว่ายังขับไม่ชินไม่คล่องนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนใหญ่ร้านนี้จะมีแต่บรรดาฝรั่งแบบสาย backpack มาเช่านะครับ ส่วนคนไทยก็ไปเช่าอีกร้านหนึ่งก็อยู่ตรงทางท่าเรือครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณแยกบ่อน้ำพุหรือว่าแยกโรงแรมอินทิราครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบ่อน้ำพุประวัติศาสตร์ที่สปปลาวครับ หรือเมืองท่าแขกครับท่านผู้ชม ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดี สวัสดีครับ